ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับช่องทีวีแม่ข้าวตังครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle Cat นะฮะ รับของฟรีก่อนบัตรไอสีเงินไอบัตรสี เอาบัตรสีทองมา ขอบัตรสีทองได้ไหม โอ้ยโอ้ยน้อมมีอะไรเนี่ย กำลังเชื่อมต่อเด่นกากขนาดนั้นเลยเหรอเอออะไรเนี่ย รับตั๋วเรหนึ่งใบและอาหารแมวหกร้อยกระป๋อง บัตรสมาชิกอะไรสักอย่าง ทำไม นั่นไงว่าแล้วว่าเสียตังค์ โอเคเรามาไหนนี่กันเถอะ สุ่มสามครั้งเลย เรามีสามใบแล้วก็ลองสามครั้งไปเลย มา เกลือจริงๆโคตรเกลือเลยไม่เป็นไรเป็น power ก็อาจจะดีอยู่ก็ได้ แมว ตัวสูงว่ะ ตัวเดิมตัวนี้มันเนี่ย แมวแท้ง เกลือ เกลืออะไรไม่ขนาดนี้มันต้องเป็นการทองนะถึงจะได้ไม่เกลือ ไปลาก้อยไปที่ตู้เย็นดีกว่า แลกเป็นผีชายย้อยพวกเองให้หมดเลย ใช่จะย้อยพวกเองให้หมดเลยเออนั่นแหละ เอาละ ไปเล่นกันเลย คราวนี้ไม่มีเสียงอะไรแน่นอน ใหม่ ภารกิจใหม่ทั้งนั้น เมนู คู่มือแมวเราได้แมวใหม่มาแอบเล่นไปแล้ว เล่นแอบแอบเล่นมาอีกแล้วนะทุกคน นี่แมวอะไรมาก็ไม่รู้คือแมวอะไรเนี่ย แมวถือลูกอมเป็นแมวพิเศษด้วย มาได้เวลาจะทับแล้วจะทับแมวเรามีแมวนะกล้ามแมวแท้งแมวขวานแมวอะไรก็ไม่รู้เลย มีแมวปีกแมวปลาด้วยแต่เราใช้เราไม่ใช้แมวนกนะเพราะแมวนกดูกระจอกมาก เรามี super rare แล้วก็ uber super rare uber super rare คือไอตัวนี้ น่าจะเห็นกันแล้วเลยนะแมวพิเศษ นี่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 ไอตัวนี้เลย ไหนดูดิมันทำอะไรได้ เหมือนจะ จะไม่เคยเล่นนะเราจะเอามาแทนแมวป่า แม้ถึงแม้แมวป่าจะยังไม่ได้ใช้ก็ตามแต่เราจะใช้แมวแมววันนี้มันแทนแมวป่า เอ้ยวางสิเอ้ย เออ <laughs> ไป เริ่มเลย จะทับแมวเสร็จแล้ว เราอยู่ที่ประเทศ แอฟริกา แอบเล่นไปอีกแล้วเล่นอันนี้ไปแล้วคราวที่แล้วน่าจะยังไม่ได้เล่นอันนี้ได้กระบัตรมาแล้ว แอฟริกาใต้ โจมตีเลยพลังงานเรามีเหลือเฟือเหลือเฟือ โอเคเริ่ม ไม่น่าจอมันมืดได้อะไรขนาดนี้เนี่ย ดีขึ้นเยอะ เราจะสร้างแมว นี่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 ข้อดีของการ ข้อดีของการเก็บสมบัติเห็นไหมตังผมมันโคตรเร็วเลย แป๊บเดียวได้ตัวสองร้อยแล้วเนี่ย เราจะมารอตัวนี้ บอกเลยนะว่ามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็อาจจะสู้ได้อยู่ก็ได้ เฮ้ยเราไม่มี เราต้องเอาขวานไป ขวานแล้วแก้ทางไอ้พวก stickman Stickman Skibidi Man โอเคเรียกว่า Skibidi Man ก็ได้ ขวานจัดการมันเลยอือฟันมัน ฟันมันให้มันกลายเป็นขี้ไปซะ เราจะปล่อย ตัวใหม่ไป ทำอะไรได้อะปาลูกอมใส่หน้ามันนะ น่าจะไม่รู้นะ แต่เราจะรอตัวสองพันแปดร้อยเลย แล้วเรามีตังค์ เรามีกระเป๋าตังค์เยอะเว้ย ไม่ต้องห่วง เรามีปืนใหญ่นะปืนใหญ่ได้อัปเกรดมาอย่างดี แต่คิดว่าไม่ได้อัปเกรด ลูกสิเนี่ยระยะไปนู่นเลย ยิงถ้าเสียเปรียบยิงไปเลยนี่แหละเสียเปรียบนี่เกลี้ยงเลยเกลี้ยง มารอตัว super uber rare uber super rare ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ uber super rare หรือว่า super rare เอ๊ะอีกตียังไงนะ เอาก้างปลามาตีอ่ะ เองนี่มันตีช้าไม่ต่างกับแมวตัวสูงเลยนี่หว่าเอาตัวนี้ไป โอ้ตังเกี้ยงเลยดู เองตียังไงของเอง เองดูสู้ไม่ค่อยได้นะ เราต้องเอาตัวไปแทง ตัวนี้ตีช้า เออ นี่นี่นี่ตีแรงแต่ตีช้านะ เราต้องเอาแมวตัวสูงมาด้วย แต่พี่แกก็ไม่อึดด้วยนะ เออตีแรง ถือว่าคุ้ม เพราะว่ามันเป็น uber super rare นั่นเอง โอ้โห ไอตัวนี้มันสามารถแก้ไอพวกเพนกวินนี้ได้ เราจะเอา เอ่อ รอ ยิง แมว เอาไอตัวนี้ไป ไอตัวนี้แก้ทางได้ทุกตัว เขาได้รู้ใช่ไหมไอ super rare ไอ super rare เนี่ยดีสุด ไม่ว่าจะเล่นด้านไหนก็เอาตัวนี้ไปอะไร ไอพวกไอพวกด้านหน้านี่ก็แทงไปเรื่อยๆนะเว้ย ไอตายไม่เป็นไง ล้มเลย เอาแพะไปแล้วก็เอาสูงไป โอ้แพะเองไม่ช่อย ไม่ค่อยใช้แพะเลยอะเพราะแพะมัน มันมันเลือดน้อยเกินไป โอ้โหไอไอไอฮิปโปนี่ดูแมวก็โดนสูงเราชนะได้ ไอตัวสีแดงได้ชนะได้เหมือนกันนะ เอ่อรอตังรอตังเลย ไม่เป็นไรคือไม่ต้องรอตังนะ ชนะแน่นอน เออ นี่ ตูมทีเดียวตาย เอ๊ะไม่ใช่ทีเดียวพังดิ เพื่อสมบัติให้ด้วย โอเค เยี่ยมได้รับบัตร เราจะมาเปิดตอนท้ายกันว่าเพื่อจะได้เกลือหรือไม่ และก็ได้อะไรก็ไม่รู้ อ๋อธงแมว คุณได้ item สองความเป็นผู้นำ ได้รับแล้ว คือยังไงอะ ใช้ยังไงใช้ไม่เป็น โอ้ยนออะไรเนี่ย จะสุ่มเลยหรือว่าค่อยสุ่ม สุ่มเลยดีกว่า สุ่ม ครั้งนี้เราจะไม่เกลือ ถ้าเราได้เกลือเราก็จะออกเกม เบอร์ super rare จริงเหรอวะเนี่ย นี่มัน super rare ดูไม่ super rare เลยนะ มันดู rare super uber super rare เกลือ ดู super uber rare เกลือ จะทับแมวก่อน โอเค super rare โอ้ super rare แล้วก็มีก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้มัน super rare หรืออะไรนะ อ๋อยังไม่ได้จัดทับแมว โอ้ยเนาะ ไม่ต้องไปจัดทับแมวแล้วมันตัวสู้ดีกว่า กาหน้าเหรอประเทศกาหน้ามีด้วย ไม่รู้จักเลยมาเล่นกันดีกว่า มาดูซิว่าประเทศกาหน้าเป็นยังไงแต่ประเทศเล็กมากเลย โอ้โหอยู่ไกลขนาดนั้นอะ รอยาวๆดีกว่า ครับ เอาไอ้ตัวนี้ไปแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไปไอ้ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวแทง เองมีกล้ามแล้วเองใช้มัดต่อยหน้ามันดีไม่ใช่กัดเหมือนเดิมเดี๋ยวกัดเหมือนเดิมทั้งที่มันมีแขนนะเองมีแขนมันทำไมอ่ะ เราจะรอตังค์นะ อัพแมวไหมไม่ต้องอัพแมวหรอกมั้ง ถ้ากำลังเสียเปรียบก็เอาไอ้ตัวโหดๆไปแค่ในกระโดดสูงนี่ โอเค โอเคโอเคโอเค ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆ <laughs> พวกเราคุยกันได้นะเออนี่นี่นี่พอสติ๊กแมนตายแล้วพวกเราจะชิล อย่างชิลเลยเว้ย เฮ้ยอย่า อย่า ตัวนี้มันเป็นตัวอะไร เราต้องห้ามให้ตัวนี้ตายไปนั้นขาดโอ้ยโอ้ยโอ้ย สะดุดแล้วก็ไม่เป็นไรไอ้ข้างหน้ามาไอ้ตัวนี้มันแพ้ทางตัววิ่งเร็วอ่ะ งั้นเอาตัวพวกนี้ไปสู้หน่อย เออเนี่ยไอ้พวกตัวเล็กๆเนี่ยไอ้พวกสติ๊กแมนเนี่ยมันแพ้ทางเว้ย ตัวที่ผม นี่นี่นี่มากันเลยใช่ไหมตายไปให้หมด โอเครอรอยาวๆ รอให้ได้ตัวนี้เลย อ้าวลืมอัพเออ ตัวกระโดดสูงเราเริ่มไม่ไหวแล้วเออนี่ซื้อมาได้แล้วเอาตัวสูงไปช่วยหน่อย นี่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 เอาเอาเอา เรารอไอตัว เอาเราจะเอานักสืบไปเอาจริงๆมันไม่ใช่นักสืบนะมันเขาบอกว่าเป็นแมวใจเกเร แมวใจเกเร ตายไปทั้งหมดเลย ไม่ต้องออกมาบอกว่าต้องออกมา เฮ้ยแมวซามูไรต้องออกมาด้วยนะไม่งั้นจะเองจะไม่มีบทเหมือนกันเอาไอ้แมวตัวนี้ไปด้วย แมวใจเกเรโคตรเจ๋งโคตรอันตรายก็โคตรเก สวยงามเลย แต่แรกคิดว่านักสืบนะแต่ชื่อมันบอกว่าเกเร เอาแพะไปแพะบางทีแพะอาจจะช่วยได้ ตอนนี้ตัวที่เดินเร็วที่สุดก็คือแพะนี่แหละแพะนี่โคตรเร็วเลย อึดมัน เพราะว่าบนโลกนี้มีแต่แมว แล้วทำไมมันถึงมีแพะมีคนมี มี stickman มีสมบัติไหม ไม่มี เดี๋ยวต้องไปฟาร์มแล้วสินะ เล่นนี่สักดานหนึ่งจะเป็นอะไรไป โอ้โห พลังงาน มีอยู่สองธง ไม่เป็นไร เราไม่ใช้ ยังไม่ใช้นะฮะ มันจะอยู่ในพลังงาน แสดงว่าเราใช้เป็นนี่ได้ ซาฮารา โอ้ อยากไปซาฮารามาตั้งแต่เด็ก หรือเปล่า พ่ออยากไป อ้อ ตอนแรกก็คิดว่าซาลาฮะ ฮะซาลาฮะซาลาฮะ วัตเตอร์ วัต เอา เอาขวานไปก่อน เกลียดแมว มันเอาแต่ stickman มาให้ใช่ไหม ไอ เอา stickman มาให้อย่างเดียวเลยจริงๆด้วย โอ้โห ไม่เป็นไร เราแค่มีตัวนี้เราก็สู้ได้แบบอย่างดูเดือดเลือดพล่านแล้ว แต่อันนี้มันโคตรตีช้าเลยอะ ไอตีช้าเกินไป เอาตัวแทงมาหน่อย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาตัวแทง ตัวแทงเลย เองนี่ตีเร็วๆกว่านี้ ตีทีละสามตัวอย่างนี้เราจะชนะได้ยังไง ไม่เป็นไร เรา เราจะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะค่อยยิงตอนที่มันอยู่ตรงประตูเราเลย ตีไหม เรายังจะไม่ตี เดี๋ยวเว้นว่าแมวตัวสูงเราจะตาย โอเค มันมีแพ้ไหม อ๋อ นี่มันแกะ ของเรามันคือกวาง งั้นมันแพ้ของแท้ ยิงแม่ง ยิงงั้นเราแพ้ ไอ้ตัวนั้นมันก็อึดเหมือนกันนะ สู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนเลย ตัวสูงไปอีก ตัวนี้ไปได้ ตัวนี้ตัวนี้ ฟิวไม่โดน ดีจริงๆแพ้มันก็ต้องสู้กับแพ้ดิ เออ แพ้มันต้องสู้กับแพ้ ไม่แพ้สู้กับแพ้มันต้องอย่างนี้ มันต้องเป็นแพ้สู้กับแพ้มันถึงจะสู้สี แล้วมันมีแพ้มาตั้งสองสามตัวอย่างนี้เราจะสู้ได้ยังไง เอออะไรโอ้โหเกลี้ยงเลย สะอาดตา เอาตัวนี้ไปเลย เองก็มีบทด้วย เองนี่มีบทเยอะสุดเลยนะเนี่ย ไอ้กระโดดสูงอ่ะ เองมาทุกแทบจะทุกคลิปอ่ะ เอยต้องเรียกว่ามาแทบจะทุกตา ต้องเรียกว่ามาทุกตาดีกว่า เหลือก็แค่สร้างตัวมาเรื่อยๆ มันต้องสูงว่าจะกากแค่ไหนเราก็แค่วางไปเรื่อยๆ แค่นั้นแหละ เพราะยังไงเราก็เป็นคนโหด ตัวที่โหดที่สุดที่มีก็คือผู้หญิงคนนี้ รองลงมาคือไอ้ตัวกระโดดสูงแล้วก็ใจเกเร ตัวที่เหลือก็คือเท่ากันหมดเลย มีสมบัติไหม ไม่มีอีกแล้ว ทำไมมันไม่ค่อยมีสมบัติมาให้เนี่ย มีอี จะกลับไอ้นี่นะครับ นี่มันมีด่านอีเวนต์มาให้ด้วยนะแต่เราจะไม่เล่นโคตรยาก สมบัติมีตั้งสี่สิบแปด สี่สิบแปดอะไรสักอย่าง เข้ามาใหม่แล้วมันก็ต้องกดอันนี้ใหม่หมดเลย จะเล่นอีกสักตา หนึ่งก่อนนะ อืมก่อนเออเลย อียิปต์นะ เราจะเล่นโอ้สามสิบ เสียพลังงานไปตั้งสามสิบแล้วเรามีสามสิบแปดพลังงานโจมตีเลยเดี๋ยวรออะไร โอเค เราจะเอาแมวนักกล้ามไปแมวนักกล้ามตัวเดียวก็สู้ไอ้พวกสามสี่ตัวพวกนี้ได้เด็กคน กัด เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าทำอย่างนี้ได้ว้าว ว้าว โอเคทุกคน โอ้โหเอ็งมาเยอะเกินไปแล้ว เราต้องเอาไอ้ตัวกระโดดสูงไปเอ็งแทงเอาไว้ตัวแทงไปด้วย ตัวแบบนี้น่าจะดีนะ สะอาดตาขึ้นเยอะเลย เออนั่นแหละ ลุงนี้ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็น่าจะดีสะอาดตามาก โคตรสะอาดตา เราจะรอให้ได้ตัวนี้เลยนะ ถ้าเราเสียเปรียบเมื่อไหร่เราจะเอาโอ้โหกด โอเคทุกคนรอยาวๆนะ เฮ้ยยังยังยังสู้ไหวยังสู้ไหว ถ้าสติ๊กแมนตายพวกเราก็จะ easy ฮะเราแค่ต้องนี่ไงว่าเราเอาก้างปลาตีจริงนะ พูดเบาเลยนี่หว่าเอาก้างปลาตีเองเอาก้างปลาตีมันทำไมทำไมไม่เอาลูกอมทำไมไม่เอาลูกอมยัดปาก จะได้แบบอู้อร่อยแล้วก็กินไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ใส่ยาไว้อ่ะแล้วมันก็ตายอ่ะ เราจะรอนะยิงไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะแพ้แล้ว โอ้โหเงิน ต้องอัพอีกโอ้โหเงินห้าเกลี้ยงเลย เฮ้ยถ้าเองตายเองคือความหวังหมู่บ้าน ไว้ ไงมาแล้วมาแล้ว เออนั่นแหละเออตัวแดงตายแล้วตัวแดงตาย นี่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 เอาแมวเอาแพะเอาตัวกากไป เอาตัวแทงมาด้วย แม้มันจะตัวใหญ่ขนาดไหนแต่มันก็ไม่ใช่ตัวแทงหรอก เออ ตีมันเข้าไปเอาแพะไปด้วย เออนั่นแหละเอาแพะไปตีมันตีมันเลย เองนี่มันก็อึดเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวละครเจ็ดร้อยบาท สร้างก็ได้ พี่ต้องตีแรงกว่านี้นะพี่ อัพอัพจนตังเกี้ยง เดี๋ยวอัพให้อีกรอบ อัพเยอะขนาดนี้พวกเองจะมากันได้ไหม เอาเลเซอร์ยัดไป เอ้ยตาย ต้องมือตาย เออเอง ก็มีหมดมากนะอัศวิน อัศวินไม่ค่อยได้ใช้เลยเดี๋ยวนี้ ตีเลย ถ้าพี่ตีทีเดียวพวกเราจะง่ายมากเลยนะพี่ ตีเลยพี่ เออแหละ มีไอมีสมบัติไหมไม่มีอีกแล้ว โอ้โห ก็ มีแมวใหม่ไปดูก่อน ไหนแมวใหม่ แมวพิเศษอีกแล้ว ไหน ไหนแมวใหม่ What the แมวกล่องงั้นเหรอ ใช้อยู่นะ เอ้ย what what the แมวใหม่นะ แมวกล่อง แมวกล่องก็ได้ ไม่ใช้อ่ะ ไม่อยากใช้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย